เรามาดูการคูณนะครับ การคูณทศนิยมนะครับ เรามาเริ่มด้วยทำความเข้าใจก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เขาให้มาอะไรครับ150คูณ20 เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะทำไมครับ หาอะไรครับ หาผลคูณได้ใช่ไหมอันนี้คูณเลขธรรมดานะ150คูณ20 ลองตั้งดูนะครับ150นะครับ คูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับ20 เราก็ต้องตั้งแบบนี้ถูกไหมถูกไหมครับ นะอันนี้ชัก0ลงมานะครับ2 0ได้0 2 50ใส่0ทด1ถูกไหมครับนะถูกใส่0ทด1แล้ว2 1 2เป็น3ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 3,000 นะ ได้ทั้งหมด 3,000 นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเราตั้งคูณนะครับ ตั้งคูณ 1.50 นะครับ คูณ 2.0 เห็นไหมครับ 1.50 คูณ 2.0 นะครับ ตัวเลขเหมือนกันเปียบนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เท่าไหร่ครับ เราจะได้ทั้งหมด 3,000 แต่มีปัญหาอยู่ว่าตอนนี้ เราต้องใส่ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะถ้ามาถึงปุ๊บตรงนี้เราดูเลยครับว่า 1.50 มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งเห็นไหมครับ ตรงนี้มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ1ตำแหน่งเห็นไหมครับ นะ2ตำแหน่งกับ1ตำแหน่งเป็นรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้2อันนี้1ก็เป็น3ตำแหน่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ ทศนิยมเป็น1 1ตำแหน่ง2 1ตำแหน่งตรงนี้2ตำแหน่งตรงนี้3ตำแหน่งตรงนี้นะนับมา นับ1นับ2นับ3เห็นไหมครับนะเห็นนับ1ตรงนี้นะ นับ1นับ2ตรงนี้นะครับ นะ นับ3นะครับเห็นชัดเลยนะครับนะเรานับ1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า 3.0000 นะโอเคไหม นะเป็นคำตอบของข้อนี้นะ โดยการเอาทศนิยมที่ตำแหน่งของมันมาบวกกันเห็นไหมครับ3อันนี้มีเท่าไหร่ครับมี2มี2ตำแหน่งบวกกันอีกตรงนี้เท่าไหร่ครับ1ตำแหน่ง นะเท่ากับ3ตำแหน่ง นะเราก็นับ1 2 3คำตอบที่ได้คือ 3.000 นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไป